ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับเด้อ ผมนายประเสริฐ singkhaophooนะครับ เป็นผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรังนะครับ เพราะว่าโรคไตนี่เป็นได้ทุกคนครับเพราะว่าคน อีสานบ้านเฮานี่ กิน ทั้งเผ็ด กินทั้งเค็ม ครับมันก็เลยเป็นได้กับทุกคน ผมเองก็บ่ได้คาดคิดว่าผมสิเป็นนะครับ เมื่อเป็นแล้วเราก็ต้องยอมรับในสภาพที่เราเป็น ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะครับเดี๋ยวผมจะ กล่าวเบื้องต้นเกี่ยวกับว่ามันเป็นหยังคือเป็นโรคไต ไตเกิดขึ้นได้จังใด มันมีจักระยะผมขออนุญาต เว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟัง แต่คนที่ฮู้แล้วก็บ่ต้องรำคาญด้วยครับเพราะว่า ผู้เพิ่นบ่ฮู้อาจจะมีนะครับขออนุญาต เว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังจักเล็กจักน้อยว่าไตเนี่ยมันมีอยู่ หนึ่งไตวาย เฉียบพลัน ไตวายเฉียบพลันนี่เกิดจากการกินอาหารผิดหรือว่าอิหยังก็แล้วแต่เข้าไป นะครับไตวายเฉียบพลันนี่มันสิสามารถรักษาหายได้เลยครับ เขาเป็นแล้วเขาก็ต้องไปหาหมอ ให้เพิ่นรักษาโดยการฟอกเลือดคือกันแต่อาจจะบ่ได้ฟอกโดนครับ ฟอกให้เลือดให้ให้ไตมันฟื้นคืนชีพขึ้นมาครับ เมื่อไตเขาคืนชีพขึ้นมาคือเก่ามันก็ บ่ต้องฟอก นะครับก็สามารถ ที่จะ ใช้ ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็มาใช้ชีวิตตามปกติไตคืนชีพนะครับอันนี้คือไตวายเฉียบพลันครับ อันที่สองไตวายเรื้อรังไตวายเรื้อรังเนี่ยเป็น ตัวสำคัญเลยครับ ที่จะทำให้เฮาเนี่ยต้องฟอกตลอดชีวิตนะครับ ไตวายเรื้อรังนี่แบ่งได้เป็นห้าระยะเลยครับเด้อพี่น้องเด้อ ห้าระยะระยะที่หนึ่งก็คือเป็นแต่ว่าบ่มีอาการครับ ระยะที่สองก็เป็นแต่ก็บ่ทันมีอาการที่ชัดเจนนอกจากไปตรวจเลือด นะครับไปตรวจเลือดเช็คเบิ่งเลือดเฮาว่ามัน มีของเสียในเลือดหลายบ่นะครับ ของเสียในเลือดนี่ก็เขาเรียกว่าอะคินิดีนครับอะคินิดีน นะครับของเสียในเลือด ตามปกติคนทั่วไปนี่สิมีของเสียในเลือดอยู่บ่เกิน บ่เกิน หนึ่งจุดแปด ครับตามที่ผมได้ได้ศึกษามาเพราะว่าผมก็เป็นมา ไตวายผมฟอกมาแล้ว สิบปีครับท่าน นะครับมันสิมีอะคินิดีนสูงเกิน หนึ่งจุดแปด มิลลิกรัมหรืออะไรผมก็ไม่ทราบแต่ว่าถ้าเกิน หนึ่งจุดแปด ก็ แสดงว่าไตเราเริ่มเสื่อมไตเราเริ่มเสื่อมเริ่ม ทำงานบ่ได้เต็มที่ครับคือของเสียมันสิ ไตสิบ่สามารถขับของเสียได้หลายครับ ระยะที่สาม ระยะที่สี่ ระยะที่ห้านี่ระยะที่สี่ก็เริ่มมีอาการแล้วครับอาจจะมี อาการวิงเวียนหรือว่ามีอาการบวม มีอาการกินข้าวบ่แซ่บนะครับ แต่ก็สิเริ่มฮู้แล้วครับว่า อีกสาเหตุหนึ่งที่เราสามารถ สามารถที่จะบ่งบอกได้ว่าเขาเป็นไตบ่คือการปัสสาวะครับ ถ้าระยะที่ห้าปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะเป็นฟองเทน้ำลงเป็นฟองจากจากขึ้นมานะครับ นั่นละคือ แสดงว่า พี่น้องเขาเป็นแล้วนะครับ ระยะที่ห้านี่ต้องรีบรักษาแล้วครับ ต้องไปหาหมอแล้วครับ นะครับถ้าเขาบ่รักษาเขาก็สิบวม มีอาการอาเจียนนะอาเจียนออกมาแล้วก็กินข้าวบ่ได้ นอนบ่หลับนะครับนอนบ่หลับกินข้าวบ่ได้กระวนกระวาย คันเนื้อคันโต มีอาการคันน้ำตนน้ำโตครับนั่นนั่นคือระยะที่ห้าเขาต้องรีบไปให้หมอจัดการเฮาก็คือ หนึ่งกะ ไปเจาะข้อครับเสียบข้อเพื่อที่จะฟอกเลือดทันทีครับระยะสุดท้ายแล้วครับระยะที่ห้าถ้าเพื่อได้พอไปก็ เป็นว่า ถึงตอนชีวิตเขาจบแล้วครับเขาต้องรีบไปหาหมอ นะครับ ผมเองนี่ก็เป็นมา ฮอดหาระยะสาเหตุของผมบ่ได้เกี่ยวกับการว่า ไออันนี้หรอกครับผมเป็นนิ่วครับเป็นนิ่วใน ใน ในไต ไตผมมีแต่ข้างเดียวครับไตผมมีข้างเดียวก็เลย จำเป็นจะต้อง ไตที่ข้างไตที่ข้างดีนี่เป็นนิ่วครับ ก็เลยไปผ่าหมดปีสี่แปดครับปาสี่แปดตรวจสุขภาพประจำปี ของข้าราชการครูครับไปพ่อ ไปพ่อหลังจากนั้นผมก็ไปพา พามาแล้ว หมอก็บอกว่าไตของเจ้าน่ะมัน เหลือเนื้อมันหน่อยเนื้อไตมันหน่อยมันอาจสิบ่ฟื้นได้เพิ่นก็ว่าอยู่ดอก ผมพามาแล้วครับ ห้าหกปีครับผมยังได้มาฟอกครับ กินยาของศูนย์ไม่เจ็ดมาตลอด นะครับ มาตลอดจนกระทั่งมา ปีที่หกครับ จาก ปีห้าสี่ เริ่มได้ฟอกเดือนกรกฎาคม นะครับ อาการของไตก็ดังที่ผมบอกมาให้พี่น้องทราบแล้วครับว่ามันสิมี หาระยะ นะครับถ้าไตวายเรื้อรังนะครับ เกิดจากหมู่เฮากิน หนึ่ง เกิดจากกินเค็ม กินเผ็ดเกินไป สอง เกิดจากกรรมพันธุ์เป็นโรคเบาหวานครับเบาหวานนี่ กับวิส่วน เฮ็ดให้ ไตวายได้ครับเพราะเขากินยาเบาหวานโดนๆสิบห้าปีขึ้นไปไตเขาก็สิเสื่อมไปเรื่อยๆเรื่อยๆบานนี้เขาก็ ต้อง อันนี้ครับมันก็เลยไตเสื่อมบานก็ต้องได้ ฟอกครับ อ่าสิบห้าปีขึ้นไปเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเป็นเป็นได้โรคเบาหวานให้รักษาให้ดี สามเป็นนิ่วครับ เป็นนิ่วก็สามารถที่จะทำให้ไตเสื่อมนะครับ แล้วก็เฮ็ดให้ไตวายได้ครับ เป็นนิ่วนะครับเด้อหนึ่งเด้อครับ ผมก็เป็นนิ่วละสาเหตุของผมครับ ฉะนั้นพี่น้องก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการกิน อันดับแรกคือการกินนะครับ ไอ้นิ่วเนี่ยก็คงสิบ่เป็นทุกคนแต่กันล่ะเกี่ยวกับการกินกับการเป็นนิ่วครับ กินน้ำขุ่นน้ำหยังเพราะสมัยโบราณเฮาน่ะกินน้ำในคอกควายก็มีโดยเฉพาะผมนี่ก็เคยกินน้ำน้ำมันควายคอกควายอยู่ครับฉะนั้นให้พี่น้องคอยติดตามร่างกายของเจ้าของนะครับโรคไตนี่เป็นโรคทรมานไปไสมาไสก็บ่ได้ปวดนำกระดูกกาเดียวปวดนำคอนำแขนเป็นไปทั่วเลยครับมันอันตรายแฮงนะครับเฮ็ดงานหนักก็บ่ได้นะครับบาดนี้จังผมกูมือเนี่ยผมก็สู้ครับสู้เพื่อลูกเพื่อเต้าเพื่อครอบเพื่อครัวครับ ผมก็สู้ครับ เอาไว้คลิปนี้จบแค่นี้สักก่อนนะครับ คลิปหน้าจังมาพบปะกับผมใหม่นะครับ พี่น้องเด้อขอขอบพระคุณครับที่ท่านที่รับชมนะครับ ขอขอบคุณครับ